บอยถกลเกียรติเคลียร์เองข่าวดีลลับคว้าณเดชน์ร่วมงานข้ามช่อง สร้างความฮือฮาไม่น้อยเลยแหละค่ะหลังมีการเปิดตัวเหล่านักแสดงหน้าใหม่ที่จะมาเล่นละครเวทีฟอร์มยักษ์เรื่องฟ้าจรดทราย The Musical ผลงานการกำกับการแสดงของบอยถกลเกียรติวีรวรรณซึ่งขอชื่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นก็คือณเดชน์คูกิมิยะแก้มกุลกรพัฒน์เมอร์นาดหนูนาหนึ่งธิดาเก่งทยชัยและกบทรงสิทธิ์แน่นอนว่าหลังเปิดตัวกันมาก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากมายโดยเฉพาะเรื่องดีลลับคว้าพระเอกดังร่วมงานข้ามช่องล่าสุดบอยถกลเกียรติได้เปิดใจให้สัมภาษณ์ว่าณเดชน์เขามาดูละครเวทีของเราบ่อยในหลายๆเรื่องที่ผ่านมาวันหนึ่งเหมือนกับว่าได้ยินมาว่าณเดชน์อยากเล่นละครเวทีจริงๆเราก็บอกว่าจริงหรอจะเป็นไปได้หรอคือเชื่อไหมเชื่อแต่ว่าเขาจะมีเวลาหรอเพราะละครเวทีมันใช้เวลาซ้อมนานมากเยอะมากแต่พอได้ยินมาอีกว่าเขาอยากเล่นก็เลยลองติดต่อไปคือพออยากเล่นเราก็กำลังจะทำฟ้าจรดทรายพอดีเราก็เลยแบบว่าลองติดต่อไปดูซิว่าจะเป็นไปได้ไหมแต่จริงๆก็คิดว่าคงเป็นไปไม่ได้หรอกปรากฏว่าเขาแฮปปี้มากตื่นเต้นมากเขาบอกว่าอยากเล่นมากแล้วก็ไปเคลียร์ทุกๆอย่างไม่ว่าจะเป็นคิวกับทางช่อง3คือไม่มีการดีลลับอันนี้เกิดขึ้นหลังจากที่เขาต่อสัญญากับทางช่อง3ไปแล้วแต่เขาไปขอทางช่อง3ผมก็ต้องขอขอบคุณช่อง3มากๆที่อนุญาตให้ณเดชน์มาเล่นละครเวทีซึ่งพอติดต่อไปแล้วรู้ว่าเป็นฟ้าจรดทรายเป็นละครเวทีเขาก็เคลียร์เลยทางนี้บอยถกลเกียรติยังบอกอีกว่านี่คือละครเวทีมันไม่ใช่ช่องเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ทางช่อง3ให้ความกรุณาให้ลูกรักของเขามาเล่นตนถึงบอกว่าต้องทำให้ดีที่สุดในการโปรโมทคงไม่ได้มายืนอยู่ตรงช่องทีวีขนาดนี้แต่ในการโปรโมทไปถ่ายทำกันที่โรงละครก็ได้อย่างที่บอกว่าทุกอย่างมันมีเงื่อนไขของมันในการทำงานเราต้องทำให้ดีที่สุดยอมรับว่ากดดันกดดันทั้งฟ้าจรดทรายที่คนก็ประทับใจกันมากเมื่อ17ปีที่แล้วและรอคอยว่าเมื่อไรจะกลับมาอย่างที่2คือณเดชน์จะมาเล่นละครเวทีครั้งแรกก็กดดันอยู่แล้วผมก็ต้องทำให้ดีที่สุดให้ได้ด้วยแวดล้อมคนที่จะมาร่วมมือกับผมก็ต้องเลือกสรรมาว่าเป็นคนที่ผมจะทำงานโปรดักชันนี้ได้อย่างดีและลงตัวที่สุด